เครื่องบินขับไล่ F สิบหก เอ เอ็ม กลายเป็นประเด็นร้อนแรงทันทีที่สหรัฐอเมริกา ประกาศส่งมอบให้ไทยในปี สองพันยี่สิบหก ท่ามกลางสถานการณ์โลกที่ตึงเครียด โดยเฉพาะในยุโรปตะวันออกที่ยูเครนกำลังเผชิญกับสงครามที่ยังไม่สิ้นสุด คำถามจึงเกิดขึ้นว่าเหตุใดไทยจึงได้รับเครื่องบินรุ่นนี้ก่อน ในขณะที่ยูเครนซึ่งกำลังต้องการขีดความสามารถทางอากาศอย่างเร่งด่วน กลับยังคงต้องรออย่างไร้กำหนด F สิบหก เอ เอ็ม คือรุ่นปรับปรุงพิเศษของ F สิบหก เอ Block ยี่สิบ ที่ได้รับการยกระดับทั้งในด้านระบบอาวุธ อิเล็กทรอนิกส์และความสามารถในการรบรวมถึงการติดตั้งเรดาร์แอน เอ พี จี หกสิบหก วี สอง ที่ปรับปรุงให้สามารถตรวจจับเป้าหมายได้ไกลขึ้นแม่นยำยิ่งขึ้น โดยยังคงความคล่องตัวและการซ่อมบำรุงที่ประหยัดตามแบบฉบับของ F สิบหก ในด้านภายนอก F สิบหก เอ เอ็ม ยังคงเอกลักษณ์ดีไซน์ของตระกูล F สิบหก ด้วยโครงสร้างที่เพรียวบางปีกสามเหลี่ยมด้านเดียวและลำตัวทรงหยดน้ำเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพด้านพลศาสตร์ ตัวเครื่องถูกเคลือบด้วยวัสดุลดการตรวจจับจากเรดาร์ในบางจุด เพื่อเพิ่มความอยู่รอดเมื่อปฏิบัติภารกิจในพื้นที่เสี่ยงสูง ช่องรับอากาศด้านหน้าถูกออกแบบมาให้ดูดอากาศได้มากพอสำหรับเครื่องยนต์ Pratt and Whitney F หนึ่งศูนย์ศูนย์ พี ดับเบิลยู สองสองศูนย์ อี ที่ติดตั้งอยู่ภายใน ภายในห้องนักบินของ F สิบหก เอ เอ็ม ได้รับการปรับปรุงด้วยจอแสดงผลแบบ Multifunction เอ็ม เอฟ ดี ที่ใช้ระบบสีเต็มรูปแบบพร้อมกับระบบการควบคุมด้วยเสียง Voice Control และปุ่ม HOTAS Hand on Throttle and Stick เพื่อให้การควบคุมทุกอย่างเป็นไปอย่างรวดเร็วและปลอดภัยโดยไม่ต้องละมือออกจากคันบังคับ รวมถึงระบบช่วยบินแบบ Fly by Wire ที่คอยปรับสมดุลเครื่องให้อยู่ในระดับสูงสุดตลอดเวลา ประสิทธิภาพของ F สิบหก เอ เอ็ม ถือว่าน่าประทับใจเครื่องบินลำนี้สามารถบินด้วยความเร็วสูงสุดเกือบ สอง มัคหรือประมาณ สองพันสี่ร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง และมีพิสัยบินไกลถึง สี่พันสองร้อย กิโลเมตร หากเติมเชื้อเพลิงเต็มถังและติดตั้งถังเสริม ด้วยระบบอาวุธรองรับการติดตั้งขีปนาวุธอากาศสู่อากาศแบบ เอ ไอ เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ เอ็ม อาร์ เอ เอ เอ็ม เอ็ม เก้า Sidewinder และอาวุธปล่อยนำวิถีระยะไกลอย่าง เอ จี เอ็ม แปดสิบแปด เอช เอ อาร์ เอ็ม เอ จี เอ็ม หกสิบห้า Maverick ตลอดจนระเบิดนำวิถี จี พี เอส อย่าง เจ ดี เอ เอ็ม ที่สามารถโจมตีเป้าหมายบนพื้นดินได้อย่างแม่นยำ อีกหนึ่งจุดเด่นของ F สิบหก เอ เอ็ม คือความสามารถในการเชื่อมโยงข้อมูลระหว่างเครื่องบินและศูนย์ควบคุมภาคพื้นดินผ่านระบบ Link สิบหก ซึ่งช่วยให้สามารถรับข้อมูลเป้าหมายแบบเรียลไทม์และประสานงานการโจมตีร่วมกับเครื่องบินรบลำอื่นๆได้อย่างมีประสิทธิภาพ เหตุผลที่ไทยได้รับ F สิบหก เอ เอ็ม ก่อนยูเครนไม่ได้เกี่ยวข้องกับแค่ความพร้อมด้านงบประมาณเท่านั้น แต่ยังรวมถึงเงื่อนไขทางการเมืองระหว่างประเทศ ความสัมพันธ์ด้านความมั่นคงระยะยาว และความสามารถในการดูแลบำรุงรักษาเครื่องบินรุ่นนี้อย่างครบวงจร ซึ่งไทยมีระบบฐานข้อมูลการฝึกนักบินและการดูแลซ่อมบำรุงที่พร้อมรองรับอยู่แล้วจากการใช้ F สิบหก มายาวนานหลายทศวรรษ ในทางกลับกันยูเครนแม้จะมีความต้องการอย่างเร่งด่วน แต่ยังต้องรอการรับรองจากพันธมิตร NATO และผ่านกระบวนการฝึกนักบินใหม่จากศูนย์ต่างๆทั่วยุโรป ซึ่งอาจใช้เวลานานหลายเดือนหรือมากกว่านั้น อีกทั้งยังต้องคำนึงถึงการบำรุงรักษา และคลังอะไหล่ในสภาพแวดล้อมสงครามที่มีข้อจำกัดสูง อีกหนึ่งปัจจัยสำคัญคือความพร้อมของโครงสร้างพื้นฐานในการรองรับเครื่องบินที่ทันสมัยเช่น F สิบหก เอ เอ็ม ซึ่งในไทยนั้นมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ทั้งในด้านรันเวย์ที่ได้มาตรฐาน ระบบควบคุมภาคพื้นและหน่วยซ่อมบำรุงที่ได้รับการรับรองจากผู้ผลิตโดยตรง ทำให้การส่งมอบและเริ่มใช้งานสามารถทำได้ภายในเวลาอันรวดเร็ว แม้หลายฝ่ายอาจตั้งคำถามว่าทำไมยูเครนถึงยังไม่ได้รับ F สิบหก เอ เอ็ม ในขณะที่ประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างไทยกลับได้รับก่อน แต่อันที่จริงแล้วนี่คือผลลัพธ์จากการวางแผนระยะยาว และความร่วมมือเชิงลึกที่สั่งสมมานานของกองทัพอากาศไทยกับกองทัพสหรัฐอเมริกา ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาไทยได้มีบทบาทสำคัญในการรักษาสมดุลทางทหารในภูมิภาค โดยเฉพาะในช่วงที่ความตึงเครียดในทะเลจีนใต้กำลังเพิ่มสูงขึ้น เครื่องบินขับไล่แบบ F สิบหก เอ เอ็ม จะกลายเป็นอีกหนึ่งกำลังสำคัญที่ทำให้ไทยสามารถเฝ้าระวังและตอบสนองต่อภัยคุกคามต่างๆได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้น การเปิดตัว F สิบหก เอ เอ็ม ในไทยจึงไม่ใช่แค่เรื่องขององค์การซื้ออาวุธใหม่เท่านั้น แต่ยังสะท้อนถึงยุทธศาสตร์การป้องกันประเทศ การเสริมขีดความสามารถของกองทัพ และการรักษาสถานะความมั่นคงในระดับภูมิภาค แม้ในอนาคตอาจจะมีการจัดหาเครื่องบินขับไล่รุ่นที่ล้ำสมัยกว่านี้ เช่น เอฟ สามสิบห้า หรือการพัฒนาเครื่องบินรบภายในประเทศร่วมกับพันธมิตรอื่นๆ แต่ในปัจจุบัน F สิบหก เอ เอ็ม ยังคงเป็นเครื่องบินที่คุ้มค่า มีความสมดุลระหว่างเทคโนโลยีและต้นทุน และสามารถใช้งานในภารกิจที่หลากหลายได้อย่างมีประสิทธิภาพ ช่อง Turbo Torque จะยังคงติดตามความเคลื่อนไหวขององค์การส่งมอบ F สิบหก เอ เอ็ม ให้กับไทยอย่างใกล้ชิดรวมถึงรายงานผลการฝึกบินการใช้งานจริงและปฏิกิริยาจากประเทศเพื่อนบ้าน เพื่อให้คุณไม่พลาดทุกข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับเทคโนโลยีการทหารในระดับโลก